ไปเลย สวนสุขภาพศรีราชาค่ะ เทศบาลเมืองศรีราชายินดีต้อนรับ เข้ามาแล้วทุกคนค่ะ บรรยากาศสุดยอด วิวดีมากๆ ตอนนี้คือปรับปรุงใหม่นะคะ นี่เลยก็จะเป็นโซน ทางเดินนี่ก็คือทาสีสวยงามนะคะ นี่เลย จะเป็นแหล่งที่ออกกำลังกายนะคะ ผู้ที่รักสุขภาพนะคะ นี่เลยค่ะ คุณตาคุณยายนะคะ นักวิ่งนะคะ ก็ มาออกกำลังกายกันที่นี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ ในนี้ก็จะมีลานจอดรถนะคะ พอได้จอดรถนะคะ นี่เลยซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนสุขภาพศรีราชานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแหล่งที่ ทุกคนนะคะได้มาออกกำลังกายนะคะพักผ่อนหย่อนใจมีทั้งที่นั่งนะคะ ทุกเพศทุกวัยสามารถนะคะมาออกกำลังกายชิลๆนะคะ นั่งพักที่นี่ได้ในช่วงเช้านะคะก็จะมีชมรมนะคะ นักวิ่งนะคะก็จะมีร้องคาราโอเกะนะคะบรรเลงให้ฟังในตรงนี้วันนี้เรามาในวันหยุดนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากอาจจะสายบ้างแล้วแดดออกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานนะคะ เส้นทางหน้าวิ่งนะคะ แล้วก็มีที่นั่งให้พักผ่อนนะคะ นี่เลยเดี๋ยวพาทุกคนได้เดินชมรอบๆสวนสุขภาพศรีราชานั่นเองค่ะ สีสันสดใสนะคะ ทางเดินก็ลงสีนะคะ ทาสีนะคะ เหมาะสำหรับการวิ่งนะคะ นี่เราสองคนก็มาแวะชมนะคะ แวะมาเดินออกกำลังกายแล้วก็จะพาทุกคนแวะไปดูนะคะที่
อ๋อไง พาเดินชม
ท้องทะเลค่ะ
ทุกคนตอนนี้น้ำทะเลมันลงนี่เลย เราก็จะเห็นวิถีชาวประมงก็ไป จับกุ้งนะคะ เต็มเลยนะคะ อันนี้ร้านโล่งๆก็จะเป็นร้านออกกำลังกาย คือโล่งแล้วเงียบนะคะ ถ้าไม่มีกิจกรรมนะคะ ตรงนี้ก็จะเงียบเลย อันนี้เป็นเวทีที่เขาจัดกิจกรรม เดี๋ยวเราพาเดินไปชม
สถานีจะกลับขี่รถเข้ามาในเกาะลอยแล้วไปเล่นสะพาน
นี่อันนี้ดู อันนี้ตอนนี้น้ำลงก็จะเห็นชาวประมง กำลังเก็บกุ้งหอยปูปลา ไปก็ไปยืนนั่น บรรยากาศก็คือแบบว่าน้ำทะเลมันลงค่ะทุกคนลงไปนี่ เราก็เห็นแบบสภาพใต้สะพานนี่คือเกาะลอยนะคะวิวนี่สะพานสีม่วงๆที่ทำเสร็จใหม่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆแต่ตรงนี้เรายืนอยู่ตรงสวนสุขภาพนะคะศรีราชา ตอนนี้ ถ้ามองชัดๆก็จะเห็นแบบชาวประมงเขาลงไปน่าจะ เก็บหอยนะคะพวกหอยพวกอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่า น้ำมันลงเนาะนี่เป็นขาวๆก็เป็นอีกวิถีชีวิตนะคะของชาวเลชาวประมงนี่เลยเราก็ได้มาเห็นบรรยากาศ นะคะ คนได้มาเห็นแล้วลมเย็นมากนะทุกคนลมเย็น เย็นมาก
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคือ เป็นแบบว่าเงียบสงบนะคะ ก็จะมีแค่นักวิ่งที่เขามา วิ่งออกกำลังกาย เป็นวันหยุดครอบครัวก็สามารถมาเดินออกกำลังกายได้
นี่ค่ะก็สามารถมาเดินเล่นออกกำลังกายนะคะเพราะเป็นพื้นที่ที่กว้างแล้วก็มีหลากหลายจุดนะคะก็จะเป็นทั้ง ลู่วิ่งนะคะแล้วก็ จุดนั่งพักผ่อนนะคะนี่ก็เราแวะมานะคะก็ได้เดินชมนะคะมองไปรอบๆก็จะมีต้นไม้หลากหลายนะคะแล้วก็ให้เราได้เดินออกกำลังกายแบบสดชื่นสดชื่นแบบนี้เลยใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพักผ่อนหย่อนใจได้ที่สวนสุขภาพนี้นะคะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าเกาะลอยนะคะทุกคน นี่เลยจะพาทุกคนไปดูเขาปรับปรุงนะคะสะพานนะคะ ปรับปรุงอะไรบ้างเดี๋ยวพาเข้าไปชมนะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณ เกือบจะ10 โมงแล้วนะคะ แดดก็ มีแดดแรงนิดนึงนะ แต่ว่าก็มีก้อนเมฆอยู่นะคะ นี่เลย เราจะเห็นว่าสองข้างทางเนี่ยจะมีรถจอดนะคะ รถจอด รถนี่เขาจอดนี่เขา ข้ามฝั่งไปนู่นเหรอคะ
เกาะสีชัง
เกาะสีชังนะคะ วันนี้มันคือวันอาทิตย์นะคะเขาก็จะจอดรถไว้ที่นี่นะคะแล้วก็
ข้ามคืนนะจอดข้าม
ค้างคืนนะคะ แล้วก็ ไปเที่ยวข้ามฝั่งไปเที่ยวทางเกาะสีชังนะคะ นี่เลยจะพามาดูบรรยากาศ ที่เขาทำสะพานใหม่ ไม่แน่ใจเขาเปิดให้เข้าหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ทางเข้ามานะคะ ก็เลนซ้ายขวาสุดก็จะ นะวันหยุดก็จะจบแบบนี้เลย รถจอดนะคะ ก็จะวิ่งได้เลนเดียว มาถึงนะคะ แล้วก็จะเจอป้ายนะคะสวนสาธารณะเกาะลอย เป็นรูปปลาสัญลักษณ์นะคะ นี่จะเป็นรถบัสมาส่ง นักท่องเที่ยวไปเกาะลอย ไปเกาะ สีชังนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ นี่จะเป็นวงเวียนวงกลมอยู่ด้านหน้าทางเข้าเลยค่ะ ก็ยังปรับปรุงไม่เสร็จนะคะ ก็ยังจะมี เศษสิ่งของก่อสร้าง แล้วก็ยังมีอาคารที่ยังกำลังก่อสร้างบ้างนะคะ ที่พาทุกคนมาชมว่าณขณะนี้เห็นไหมคะ จะมี ก่อสร้างบางอย่างยังไม่เสร็จนะคะ นี่เลย เป็นบรรยากาศอยู่ประมาณนี้นะคะนี่ ก็จะมีอาคารที่เขากำลังจะทำใหม่นะคะ นี่เลย ข้างบนก็จะเป็นวัดเกาะลอยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นท่าขึ้นเรือนะคะ ตอนนี้น้ำลงนะคะ ทุกคนก็จะเห็นเรือแบบต่ำมากค่ะทุกคนคะ นี่นะคะ นักท่องเที่ยวกำลังลงเรือข้ามไปยังเกาะสีชังค่ะนี่ทุกคนก็ มาขึ้นเรือตรงนี้นะคะ นี่เรากำลังจะมากลับรถนะคะ เพราะว่าไม่มีที่จอดรถนะคะ ตรงนี้จะเป็นตู้จำหน่ายตั๋วเรือไปเกาะสีชังค่ะ เธอระวัง นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่กำลัง จะมาขึ้นเรือนะคะ ข้ามไปเกาะสีชัง วันนี้น้ำลงนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศเป็นแบบนี้เลย เห็นชาวประมงเดินลงไปนะคะ ริมทะเลแล้วก็ จับกุ้งหอยปูปลานะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็คือยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะ แล้วก็จะเห็น บรรยากาศแบบนี้นะคะ
เอาละค่ะ คลิปนี้เราก็พาทุกคนได้ ชมสวนสุขภาพศรีราชาแล้วก็เกาะลอย หากถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ